สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมากับ vlog กันอีกแล้วนะครับ ในช่วงโควิดนะฮะ วันนี้เราจะไปหาถ่ายรูปกันนะครับพอดีว่าคุณเฟิร์นเขาเนี่ยนะครับไปเจอกล้องที่ใช้ถ่ายมานานแล้วเป็นกล้องฟิล์ม Canon ที่เป็นน่าจะเป็นดิจิตอลตัวแรกนะครับ Canon อะไรหกร้อย ดี นะครับหกร้อยดีใช่หกร้อย
มันไม่ใช่หกร้อยดี
ดีป่ะ
มันเป็น Canon อี โอ เอส หกห้าศูนย์ ไม่มีดี
เออห
ถ้าดีมันก็ดิจิตอลแล้วปะ
ก หกห้าศูนย์นะครับเป็น อี โอ เอส หกห้าศูนย์ ถ้าเป็นถ้าเป็นตัว
อืม
D ก็คือมันจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วครับ ก็คือถ่ายปกติ อันนี้จะเป็นกล้องฟิล์มครับ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนพวกกล้องฟิล์มสมัยเก่านะครับ สมัยเก่ามันจะเขาเรียกว่าไง มันเป็นแบบ มันไม่ได้เป็นไฟฟ้า
สมัยเก่ามันจะดูแบบหน้าตามันจะดูคลาสสิกกว่านี้
เออ อะไรประมาณนั้นอ่ะ
แต่อันนี้หน้าตามันเหมือนไอ้ดิจิตอลแล้วอะ
อันนี้จะดูใหม่เออ มันจะดูเป็นดิจิตอลแล้ว มันก็จะถ่ายง่ายกว่านะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสดีครับ บรรยากาศดี อากาศดี ผู้คน แตกตื่นกันดีนะ นะครับ เออ ไปรีวิวดิ วันนี้เราเอาฟิล์มอะไรมาบ้าง
อ่ะโอเค อ่ะดูหน้าตาก่อน เลนส์ก็อาจจะสภาพสงครามหน่อย แต่ว่าเอาเลนส์มาเปลี่ยนอยู่ใช่ไหม
เอามาเปลี่ยนเอา fix ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด เอส ที เอ็ม มาเปลี่ยน
อ่ะ อันนี้เราเปิดโอ้ย
แล้วข้อดีของมันอ่ะ ข้อดีอย่างแรกนะที่เห็นก็คือมันสามารถใส่กับเลนส์หมุดแดงได้เว้ย มันเป็นอะไรที่ผมทึ่งมาก ปกติแล้วกล้องฟิล์มอ่ะ มันจะใส่เลนส์หมุดแดงไม่ได้แต่ไอเนี้ยเนี่ยดูดิ
อืม
มันใส่หมุดแดงได้ แสดงว่ามันใส่เลนส์ L ของ Canon สมัยใหม่ได้ แต่อันนี้ต้องไปลองดูนะครับว่าคุณภาพไฟล์อะไรเงี้ยมันจะดีหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าอาจจะพูดถึงเรื่องดิจิตอลน่ะ คุณภาพของรูปภาพอ่ะ มันขึ้นอยู่ทั้งตัวกล้องแล้วก็ตัวเลนส์ว่าเลนส์น่ะมันจะดีดีมากน้อยขนาดไหนมันอยู่ที่เลนส์ด้วยถูกปะทีเนี้ยพอมันเป็นฟิล์มแล้วอ่ะคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นกล้องฟิล์มแต่แฟนผมมันจะเล่น ทีเนี้ยผมก็เลยอารมณ์เหมือนว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวกึ่งกลาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นฟิล์ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเป็นดิจิตอลซึ่ง ผมกับแฟนก็ต้องแบบต้อง co กันน่ะเอออะไรเงี้ยทีนี้
โคอะไรโควิดอ่ะ
หมายถึงว่า cooperation เอ่อร่วมกันอะไรเงี้ยเออทีเนี้ยผมก็เลยเอาเออลองเอา fix ห้าสิบมาดู เอส ที เอ็ม อะไรเงี้ย เอฟ หนึ่งจุดแปด ว่ามันจะละลายหลังดีไหมพูดอะไรฝนตกอย่างกระหาลม ไอสัตว์กูได้ถ่ายรูปปะเนี่ย แล้วแม่งเสือกมาถ่ายในวันที่ถูกถูกวันด้วยนะ เออนะครับมันก็ต้องไปลองดูเดี๋ยวจริงๆมันจะมีไฟล์ภาพด้วยแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ไฟล์ภาพตอนไหนเพราะว่าช่วงนี้โควิดอะไรเงี้ยมันก็เวลาจะเดินทางไปร้านล้างรูปมันก็ยากอะนะเดี๋ยวไฟล์ภาพเดี๋ยวอาจจะเอาลงทีหลังลงแฟนเพจอะไรงี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ฟังว่าการใช้งานเป็นยังไงเออสำหรับคนที่ชอบเล่นกล้องฟิล์มนะครับอ่ะต่อ
ต่อเมื่อกี้ดูหน้าตาของน้องไปแล้ว อันนี้ซื้ออะไรนะซื้อแบตมาเปลี่ยนใหม่เพราะว่าไม่กล้าใช้อันเก่า เปิดไม่ได้อ่ะนี่ วันนี้จะใช้ฟิล์มของ ม
Extra Fuji Film
อืมของฟูจิฟิล์มปกติอ่ะปกติเคยใช้ที่มันเป็น ซี สองร้อยอ่ะ คนที่เล่นฟิล์มน่าจะเคยใช้อันนี้แหละเพราะว่ามัน basic ที่สุดแหละภาพก็จะออกแบบเหลืองๆหน่อย ก็นั่นแหละอันนี้ไม่รู้ว่าภาพมันจะเป็นยังไงแต่ว่าเห็นดูรีวิวมามันก็ก็โอเคนะ แล้วตอนที่ไปซื้ออ่ะ เออพี่เจ้าของร้านอ่ะบอกว่าฟิล์มอันเนี้ยมันถ่ายมันถ่ายกลางคืนได้ด้วยแต่ก็จะไม่ ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณภาพรูปมันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากลางวันอ่ะอืมก็นั่นแหละ
อ่า เพราะว่ามันเป็น ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะครับ
ใช่
สี่ร้อย ถ่ายกลางคืนมันก็ ถ้าอ่ะถ้าเป็นดิจิตอลอ่ะมันถ่ายไม่ได้นะ ไอ เอส โอ สี่ร้อย อ่ะ มันจะถ่ายกลางคืนได้ไม่ค่อยดี แต่ว่าคำว่ากลางคืนในที่เนี้ย
อืม
หมายถึงว่าไม่ใช่มืดตึ๊บนะ คือมันก็ต้องมีแสงด้วย
อืม
มีแสงบ้างปะปายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทีนี้พอมันมันเป็นฟิล์มอ่ะ อันนี้ผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า สี่ร้อย เนี่ยจะถ่ายออกมาได้ดีไหม ก็ถ้าจะ test กลางคืนเนี่ย มันก็จะ test ไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เคอร์ฟิวนะครับ
อืม
เออแล้วตอนนี้ฝนตกด้วย คือตอนแรกผมว่าจะไปถ่ายโรบินสันไปที่ห้างครับ
อืม
เพราะว่าห้างตอนนี้ไม่มีคน แต่ทีนี้กูเริ่มเริ่มคิดแล้วว่าถ้าฝนตกเนี้ยกูต้องไปถ่ายในร่มอะไรเงี้ย
อืม <chuckles>
นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูแหละ ถ้าเกิดว่าได้ที่ไหนก็คงได้ที่นั้นอ่ะ เออ
อืม
นะครับผม
อืม
อ่าต่อ
เออแล้วประเด็นคืออีกล้องตัวเนี้ยมันต่อแฟลชได้ด้วย กล้องฟิล์มส่วนมากมันต่อแฟลชไม่ได้ปะวะใช่มันเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ว่าอีตรงเนี้ย
อ่าต่อแฟลชไม่ได้
เนี่ยมันไม่มี
hot shoe มันไม่มี hot shoe
เออกล้องฟิล์มทั่วไปมันไม่มี
ตัวนี้ต่อแฟลชแยกได้ เนี่ยมันเหมือนแบบมันเหมือนดิจิตอลเลยอ่ะ
เออหน้าตามันก็เหมือนเลยแหละ อ่ะเดี๋ยว
แล้วข้างบนก็มีบอกสถานะด้วยตรงเนี้ยจอ แอล ซี ดี เหมือนมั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 นเหมือนตัวแบบใหม่ๆครับ
ใช่
ตัว หก ดี Full Frame เจ็ดสิบ ดี แปดสิบ ดี กล้อง Canon รุ่นใหม่มีหน้าปัดแบบนี้หมด แค่จะเปลี่ยนแบบรูปทรงเฉยๆนิดหน่อย
อืม อืม นั่นแหละ
เหมือนอันนี้เป็นแบบคุณพ่อ
<chuckles>
คุณพ่อคุณพ่อ
เออนั่นแหละเดี๋ยวจะไปใส่ฟิล์มก่อนเพราะว่าใส่มือเดียวไม่ได้แน่ๆนะ
เออเดี๋ยวไปใส่ฟิล์มใส่อะไรหาโลก่อนครับ ตอนนี้ในหัวเนี่ย แผนพังหมดแล้ววันนี้ เออ
<chuckles> ฝนตก
ฝนตกไอ้บ้า เออเดี๋ยว เราขอขับรถแล้วก็หาสถานที่ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ถึงสถานที่แล้ว
ไป ก็ อีกล้องตัวเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันกรอฟิล์มอัตโนมัติ
เออมันกรอฟิล์มอัตโนมัติแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราถ่ายเสร็จแล้วอะถ่ายไปถึงรูปสุดท้ายอะ มันก็จะกรอฟิล์มอัตโนมัติเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ถ่ายไม่หมดอะ แต่มันคงไม่มีคนถ่ายไม่หมดหรอกมั้ง
เอาเผื่อเผื่อ
เออเผื่อเผื่อสมมุติว่าแบบ
มัน
ฟิล์มม้วนหนึ่งมันถ่ายได้สามสิบหกรูปแล้วแบบเหมือนรีบอะอยากอยากได้รูปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งถ่ายไปสิบกว่ารูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็อุ้ยแล้วก็มากดตรงนี้ได้มันจะมีกอฟิล์มเนี่ยเนี่ยอันนี้ กดอันเนี้ยมันก็จะกรอฟิล์มตึ๊ดตึ๊ดเข้ามาตรงนี้แล้วก็เปิดอันเนี้ยแล้วก็เอาฟิล์มออกไปให้ร้านล้างได้เลย อันนี้ก็คือแบบพร้อมถ่ายแล้ว
แต่ถ้าถ้าแนะนำก็คือแนะนำถ่ายให้มันหมดนั่นแหละค่อยไปล้าง
แล้วเราก็ เออถ่ายไม่หมดนั่นแหละไม่เสียดาย
เออ
แล้วเราก็ อันนี้ก็ ปรับโหมดได้ โหมดก็กดกดตรงเนี้ยค้างไว้กดค้างไว้แล้วก็เลื่อนตรงนี้มันก็จะมีโหมดให้เลือกก็โหมดทั่วไปอะโหมด P โหมด อะไรวะ นั่นแหละที่กล้องมันมีให้อ่ะ
<laughs> โหมด P แล้วก็โหมดอะไรวะ
เออนั่นแหละ
โหมด M หรือเปล่ามี manual ไหมน่ะ
เออมีมีมี
เออมี manual โหมด auto อย่างเงี้ยนะครับ
เอออะไรเงี้ย
ทีเนี้ยผมก็เอา อี โอ เอส อาร์ มาด้วย เออเดี๋ยวจะมาถ่าย แล้วก็เดี๋ยวจะลองแต่งโทนฟิล์มเหมือนกัน คือเนี่ยผมอ่ะเคยถกกันมาก่อนว่า เออผมว่าบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากเล่นกล้องฟิล์มอ่ะทำไมไม่ถ่ายแบบเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็เอาโทนฟิล์มฟิล์ม look เอามาใส่ใน วี เอส ซี โอ มันเยอะ ทีนี้เนี่ย คุณเฟิร์นเนี่ยเขาก็บอกว่า มันไม่เหมือนกัน feeling หรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
เออมันไม่เหมือนกันมันไม่ได้อารมณ์เว้ย
แล้วผมอะตอนนั้นผมก็ยังไม่เข้าใจไงคือผมเป็นคนที่แบบอ่ะเอาเอาพูดง่ายๆผมอะ ถนัดดิจิตอลเออผมมาถนัดดิจิตอลแล้วผมก็เลยงงว่ามันไม่ไม่เหมือนกันตรงไหนในเมื่อแบบโทนฟิล์มที่เขาอ่ะสมมติว่าใช้ฟิล์มฟูจิใช่ไหมสมมติว่าอาฟูจิ ตัวนี้อ่าโทนนี้มันก็จะมีใน วี เอส ซี โอ ครับก็คือเป็นโทนเดียวกันเลยถ่ายออกมาได้เหมือนกันเป๊ะอะไรเงี้ยคือตอนนั้นผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันไม่เหมือนกันตรงไหนวะในเมื่อภาพโทนสีอะไรแม่งตั้งค่า setting ก็เหมือนกันนี่หว่าทีเนี้ยพอผมได้มาถ่ายไอ้กล้องฟิล์มที่ใช้แล้วทิ้งนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูลองกลับไปดูในคลิป vlog ที่ไปถ่ายขอนแก่นก็ได้คือคำว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าความรู้สึกของสีภาพมันไม่เหมือนกันแต่ความรู้สึกหรือว่าความทรงจำในภาพนั้นอ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ยก็คือว่าถ้าเกิดถ่ายฟิล์มอ่ะโอเคล่ะคุณถ่ายฟิล์มออกมาคุณอาจจะมีโทนนี้ในกล้องดิจิตอลแต่คุณจะไม่ได้ความทรงจำแบบการถ่ายฟิล์มในในในจังหวะนั้นอ่ะเอาง่ายว่าความทรงจำในภาพอ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ยเออถ่ายฟิล์มอ่ะมันถ่ายยากกว่าดิจิตอลอยู่แล้วครับแล้วไฟล์ภาพอะไรเงี้ยมันก็ดีสู้ดิจิตอลไม่ได้หรอกแต่ว่ามันได้ความฟินไงอารมณ์เหมือนคนสะสมของโบราณของเก่าอ่ะเออของเก่าแม่งยังไงก็สู้ไม่สู้ของใหม่ถูกปะแต่ว่าของเก่าอ่ะมันก็มีความทรงจำที่ดีมันก็มีกลิ่นอายของแบบ moment นั้นอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยอ๋อตรัสรู้แล้วว่าเออมันมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็แบบแต่ก่อนผมก็ไม่เข้าใจอาอย่างผมดูพี่โอ๊ตปราโมทย์ใช่ไหมพี่โอ๊ตปราโมทย์ก็มีกล้องฟิล์มใช่ปะโอ้เยอะเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยทำไมคุณต้องเล่นกล้องฟิล์มเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบไปศึกษามาแล้วก็ได้ลองมาถ่ายกับตัวเองผมก็เลยว่าเออมันก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งว่ะอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันก็ยังมีคนที่แบบชอบถ่ายฟิล์มสะสมกล้องฟิล์มอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็แบบ มันก็ก็ดีเป็นอีกแบบหนึ่งอะสำหรับคนที่ จะถ่ายฟิล์มอะนะก็ ต้องเตรียมตังค์ไว้เยอะครับโอเคละกล้องมันอาจจะมันกล้องมันอาจจะถูกกว่าดิจิตอลเลนส์อาจจะไม่
อืมไม่ถูกนะ
ไม่ก็หมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบกับดิจิตอลไง
อ๋อ
เออมันก็อาจจะถูกกว่าดิจิตอลในบางรุ่นนะถ้าไม่ใช่ไลกาเออมันอาจจะถูกกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่อง maintenance นะครับค่าฟิล์มค่าล้างค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะ เหมือนแบบค่ายิบย่อยอ่ะมันเยอะ accessory มันเยอะนะครับ ก็ต้องเตรียมเตรียมในส่วนนั้นไปด้วย แต่ถ้าเป็นดิจิตอลน่ะก็คือคุณซื้อเลนส์ดีๆ กล้องดีๆก็คือคุณจบเลยถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟิล์มอ่ะคุณซื้อกล้องมาอ่าแม่งก็ต้องไปฟิล์มแม่งมีกี่ม้วนอ่ะมีกี่ประเภทโอ้โหแบบเยอะแล้วฟิล์มอันนึงอ่ะไม่ใช่ถูกๆนะครับถ้าซื้อดีๆเนี่ยโอ้โหม้วนละหลายบาทนะครับใครจะเล่นกล้องฟิล์มก็ผมแนะนำว่าให้ศึกษาเยอะๆนะครับแล้วฟิล์มกับโพลารอยด์มันก็ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเอาไว้มีเวลาว่างๆนะครับเดี๋ยวจะมานั่งคุยกันนะครับว่าเออฟิล์มกับโพลารอยด์ต่างไงเพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่ <laughs> นะครับคือผมมาไม่รู้ผมมาเป็น beginner ไงเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนของท่านผู้ชมที่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ไปหาที่นั่งแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งคุยกับคุณเฟิร์นว่าเออฟิล์มกับโพลารอยด์มันต่างกันยังไงนะครับตอนนี้ก็หลังจากที่ถ่ายคลิปมาสักพักก็แดดออกแล้วนะครับคือเราขี่หนีฝนมานะครับ
<laughs> ฝนไม่ตกแล้วฟ้าสว่างเลย
เออ ที่บ้านผมตอนนี้ฝนตกนะครับเข้าเมืองแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะตกในไม่ช้าเลยนะครับต้องก็ต้องรีบหาโล
<laughs> อืม
นะครับโอเคประมาณนี้เซ็ตกล้องเรียบร้อยแล้วก็รอเปลี่ยนเลนหาที่แล้วก็ถ่ายนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนถ่ายอีกทีนึงโอเคไปมีปัญหาอะไรครับโชว์ความโง่ให้คนดูหน่อย
ใส่ฟิล์มผิด
ใส่ฟิล์มผิดนะฮะ
ใส่ผิดน้ำเตย
เมื่อกี้ก็แก้นานเลยเชียว
แต่เขาว่าฟิล์มมันอาจจะตายแน่ๆเลยอะ
ใช่มั้งไม่รู้เหมือนกัน
ใครที่ดูคลิปนี้และอยู่ชัยภูมินะคะ ก็ทิ้งวาร์ปขายฟิล์มไว้ข้างล่างด้วย
กว่าคลิปจะลงแม่งก็คงซื้อฟิล์มใหม่ได้แล้วมั้ง
เออ นั่นแหละ
ก็คือถ้าเกิดว่าใส่ฟิล์มถูกมันต้องมีตัวเลขขึ้นข้างบนนะครับ
ใช่มันมันจะมีตัวเลขขึ้นตรงนี้อันนี้ก็คือ
ใช่เนี่ยเนี่ยคือเข้าเพราะว่ามันคือเลขหนึ่งใช่ไหม
เออ ถึงว่าตอนนั้นน่ะมันไม่มีเลขไง
ตอนนั้นน่ะที่ที่ใส่อ่ะมันไม่มีเลขก็คือมันโฟกัสแล้วแต่ว่ามันกดถ่ายไม่ได้นะครับต้องเช็คฟิล์มดีๆก่อนถ่ายนะ
อืม อืม
เอ่อก่อนที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องเช็คฟิล์มไม่งั้นฟิล์มอาจตายได้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าฟิล์มมันตายหรือยัง
น่าจะตายแล้ว
จริงเหรอมันตายง่ายขนาดนั้นเลยวะ
มันโดนแสงแดดมันก็กินตายแล้ว
มีการทุบชีวิตไหม
ถ่ายได้แล้ว ได้ยินปะได้ยินเสียงชัตเตอร์ไหม
ได้ยินได้ยินได้ยินโอเคครับก็
ก็เดี๋ยวจะลองถ่ายไปดูแล้วก็มาดูผลทีหลังว่าที่เราถ่ายไปเนี่ยมันตายไหม
ติดตามในเพจแล้วนะครับเพราะว่ากว่าจะได้รูปเนี่ยน่าจะนาน
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปหาถ่ายรูปแล้วเนี่ยผมเอา อี เอส อาร์ มาโอเคเจอกันเนี่ยเราพบผู้หญิงหนีการถ่ายรูปหนึ่งราย
อะไร
เขาก็ได้เข้ามาเจอกับสถานที่ที่เขาโปรดปรานแล้วนะฮะแล้วเขาก็ทิ้งกล้องตรงหลังเขาไปเลยนะฮะแล้วผมก็ถือกล้องอยู่นานมากก็ยังไม่ได้ถ่ายสักทีนั่นๆเอาแล้ว
แก มันหกสิบเก้าบาทเอง
นั่น
มานี่ก่อ
คำพูดคำพูดคลาสสิก
น มานี่ก่อ
อะไร
น
อะไร
เนี่ยมันหกสิบเก้าบาทเอง แล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ่า
มันมีสามสีอะเธอ
อ่า
แต่มันเป็นหัวมาคาร่าเหมือนกันเลยเอ้ย หัวมันไม่เหมือนกัน
อืมอันที่สั่งไปใน Shopee อ่ะ
มันไม่ใช่อันนี้ไง
มันไม่ใช่อันนี้ แล้วสั่งไปเท่าไหร่แล้วใน Shopee อ่ะ
ไม่รู้
แล้วสั่งไปจะแต่งหน้าไปไหนมันไปไหนไม่ได้ช่วงนี้โควิด
มันจะทำให้เขามีแรงฮึบเนี่ยเขาจะทำคลิปรีวิวอันนี้
อ๋อเคยทำไปแล้วลงสักทียัง
ก็เนี่ยจะลงไง
อ๋อเหรอ
เธอลดหกสิบเก้าบาท
ดีถ้าซื้อไปมันเป็นหลักฐานว่าเธอต้องทำคลิปนะเว้ยถ้าทำคลิปอาจจะได้ลงปีไหน
เออ ภายในอาทิตย์นี้
เออ
อาทิตย์หน้าอะ
เอาไม่บอกอาทิตย์นี้แล้ว
<laughs> อาทิตย์หน้า
เตรียมดูคลิปจากช่องช่องอะไรนะ
เออว่ะ
ชื่อช่องตัวเองจำไม่ได้เลยแล้วรูปจะถ่ายไหมเนี่ย
ค่อยถ่าย
ค่อยถ่าย วันนี้เมนหลักของเราก็คือมาถ่ายรูปนะ
ก็ค่อยถ่ายก็ได้
ก็ถ่ายก็ได้ ได้เหรอวะ
อืม
ก็คือไม่ได้ถ่ายรูปสักทีนะครับ คาแต่อันนี้อยู่นะก็จบ vlog แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน <laughs> นะครับผมเพราะว่าคือผมถ่ายคนเดียวไงทั้งถ่ายรูปด้วยแล้วก็ถ่าย vlog ด้วยมันมันเก็บ insert ไม่ได้นะครับอันนั้นก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวกล้อง Canon อะไรนะ หกร้อยห้าสิบ ดี นะครับ
ไม่ใช่หกร้อยห้าสิบดีหกร้อยห้าสิบเฉย
เออ เออหกร้อยห้าสิบนะครับก็เป็นไปกล้องฟิล์มนะครับก็ลองไปหาข้อมูลดูแล้วกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอให้นะครับโอเคนะฮะก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับ vlog ในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ๆสวัสดีครับ
ซื้อต่ออีกแล้ว